สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปที่ฮัก เพื่อนรักมักแพงสุภูทุกคนครับพบพ่อใหญ่หลอดหรือเอาล่ะพี่น้อง ตรงนี้พายุผมก็ออกครับ พ่อใหญ่หลอดเลยพามาเลาะเบิ่งผักครับพี่น้อง เบิ่งครับว่ามันสิงามส่ำใดครับ นี่ครับ เพื่อนไม่เขามากอะอย่าใจฮ้อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอดสิ กลับไปเบิ่งให้ดอกครับจัก 3-4 มื้อพู้นละครับพี่น้อง จังสิไปตอบคอมเมนต์ไปเบิ่งให้ ไปเยี่ยมไปแวะไปเยี่ยมไปชมให้ครับพี่น้อง ช่วงนี้ ติ่งแห้งบ่ได้ครับ พี่ยู่เพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้อง ครับ พี่น้อง ผักงามๆครับพี่น้อง โทษด้วยครับไก่ ปลูกไก่หนทางพี่น้อง ครับ ปลูกไก่หนทางพี่น้อง ทางซีเลนนะครับ ตรงขามปั๊มน้ำมันนี่พี่น้อง แล่นครับ ก็เลยเสียงรถดังแห้งยังน้อยครับพี่น้อง อายุเขามากกำลังสิออกไปครับ ลมครับพี่น้องหนาวอากาศหนาว พายุลูกนี้ออกไปก็สิอากาศหนาวก็สิเข้ามาเลยพี่น้อง ฤดูฝนก็สิเบิดครับ ฤดูฝนสิเบิดวันที่15นี่แหละ15สิมาแล้วพี่น้อง อากาศหนาวก็สิเข้ามาแทนครับบัด ซุมนี้พ่อใหญ่เพิ่น ปาดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พริก ตะไคร้ครับปลูกไว้น้ำขางหัวขางสวนนะพี่น้องพอได้เก็บอยู่เก็บกินครับนี่ ดกดีอยู่ครับ พริกต้นหนึ่งพี่น้องอยู่นี่ กินบ่ทันครับ เพราะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดครับ ผักชีลาวครับพี่น้องบ่งามหรอกครับ ฝนตก บ่มักฝนเพิ่นนี่ ครับ เบิ่งไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ ผักบุ้งงามๆพี่น้อง ครับผักบุ้งครับนี่ พริกก็อยู่ใต้งงบักฮุ่งนี่แหละพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง งอบักฮุ่งพี่น้อง ต้นแมงลักน้ำครับนี่ผักอีตูนี่ครับนี่ นะครับ ใหญ่บ่ได้ไปไสบ่ใหญ่ บ่ได้ไปไสบ่ งัวยังอยู่บ่นี่ งัวยังอยู่บ่ หรือจงไว้ตัวหนึ่งบ่ พ่อแก้เหงาติ <laughs> ยังว่าว่าพ่อได้มีแนวใส่แนวหยังมันเนาะ เนี่ยครับ สูบฝุ่นบ่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ ฝุ่นแน่ปุ๋ยแน่เนาะ นะครับพี่น้อง พริกครับพี่น้องนี่ พริกต้นสองต้นนี่แหละครับนี่ ครับหน่วยแดงอยู่ครึ่งอยู่พี่น้องคุณ ครับพี่น้อง ครับ อากาศเริ่มหนาวอีกเริ่มปลูกผักแล้วบัดพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็ได้เริ่มเข้าสวนผักแล้วครับบัดนี้ บ่อึดผักเบิ่งผักกินแล้วครับบัดนี้ ช่วงหน้าฝนนี่ปลูกบ่ได้ครับ เปื่อยตายเบิด ปลูกยาก นะครับ บักเขือมันเป็นหน่วย ครับ นี่ครับซุ่มนี่ก็กำลัง มันก็หวานครับพี่น้อง กำลังงามครับนี่ นี่เบี้ยผักอีตูงามๆพี่น้องนี่ เขียวหวานวัวรวยครับ นี่ผักบุ้งกำลังมันก็ปลูกครับพี่น้อง กำลังสีงามครับ ครับ ครับ ต้นแมงลักพี่น้องงามครับ ไอ้หมกปลาซิวอูปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆด้วยครับพี่น้องอยู่ใกล้ทางรถครับ ใกล้ทางรถทางซีเลนครับนี่ เสียงเลยรบกวน แห้งครับ นี่ครับ นี่เบี้ยผักกาดพี่น้อง ครับ เบี้ยผักกาด นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง คุณพ่อใหญ่เจ้าของสวนเพิ่นนั่งอยู่ ครับ เนื้อที่หน่อยๆแล้วครับ ปลูกวนไปวนมาอยู่นี่ขายพี่น้อง ปลูกวนกลับไปกลับมาอยู่นี่ครับ ผักกาดครับ นี่ก็ต้นแมงลักคือกันพี่น้อง ว่าน้ำฝนขาเล่าคือครับนี่เหี่ยวเบิดพุ่น หึ่มหลาย นี่ครับพี่น้อง นี่เบี้ยพริกบ่เฮ้ยเบี้ยพริกบ่พ่อใหญ่คือเบี้ยหยัง เบี้ยบักพริกบ่ นี่ไหม บ่ ขี้หอมมาสั่นพี่น้อง พ่อใหญ่ผมก็บาน นี่ครับนี่ก็ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้งพ่อใหญ่ของเพิ่นผมก็หวานครับ ครับแมงลักพี่น้อง ขี้หอม เทิงฝนบ่หนีง่ายเนาะพ่อใหญ่เนาะ ฝนกับ บ่หนีง่ายวะเนาะ
โอ้ ว่าผักมันเป็น
เขาว่าวันที่15นี่เหรอ
มันเป็นหยังไงบ่ครับ
เขาว่าวันที่15นี่ฤดูหนาวสิเข้ามา
มันมาด้วย
15สิฮอดนี่ไหม
ตะกี้บ่ได้เลยผักนี่
บ่แล้วมันเป็นสะพอนเป็นด่างๆเนาะ
ไปยังบ่ ฝนตกค่ำมันขึ้นจังซี่
นี่แหละ
ว่าเราหันเอาไปมันต้องมีงามก็ยัง แม่นเบิดเลย
ครับ
ข้างหน้านี่แม่นเบิด
เนี่ยครับพี่น้อง
บ่ได้เลือกจ้างแบบตัดเอาตัดเอา งาม
งามอยู่ครับนี่ครับ
วันเพ่งเพ่งอยู่ นี่ฝนก็บ่ตกฟัง
อ่อนอุ่นรัวอยู่พี่น้อง ครับนี่ กำลังงามครับพี่น้อง ครับ งามครับผักบุ้งครับผม ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนำนะครับเด้อ ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ